お願い。
だな。だが、お前などに用はない。あるのは。
俺だろ。
กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่าง้อยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอตรงที่มัดซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ปก็ทำมึงตายไอสัตว์เวลากูแรปทำมึงตายตาหลับนี่ขนาดกูยังไม่แรปก็ทำมึงงง
I woke up, it was seven. I waited till eleven just to figure out that no one would call. I think I've got a lot of friends, but I don't hear from them. What's another night all alone when you're spending every day on your own? And here it goes. I'm just a kid and life is a night.
เติมก็เยอะเล่นก็ไก่ลบเกมทิ้งเหอะมึงอ่ะ <laughs> ก็กูมีตังค์เติมอ่ะ